นะแม่บอก ฮะ อันดับแรกเราก็คิดว่าเออ มันคล้ายๆเนาะ แต่ว่าเราว่ามันไม่ใช่ลักษณะ ลักษณะนี้มันไม่ใช่ เราก็คิดคิดว่าลักษณะนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนเราคิดอย่างนี้มันก็จริงอย่างที่เราคิด เนี่ย แสดงว่าเราคิดเราเราไม่ได้คิดในเรื่องอคติตรงนี้เราคิดว่ามันไม่ใช่เพราะว่าลักษณะรูปลักษณ์อย่างนี้มันไม่ใช่มันไม่ถูกต้อง อ่าพอออกมาภาพเออ เป็นลักษณะเออเขาสร้างและก็บรรยายภาพให้คนได้ติดตามคือลักษณะนี่คือการทำ YouTube นะคุณ เขาเนี่ยทำให้เราติดตามคือลักษณะที่แบบว่า เออ ให้เราดูจนจบอ่ะ เขาดึงเขาดึงดูดให้เราดูจนจบอ่ะคลิปนั้นน่ะ ไม่ยาวมาก อ่าให้เราดูจนจบแสดงว่า เขามีจิตวิทยามองว่าให้คนเนี่ย สามารถนึกคิดว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร อ่า ขนาดเรานั่นเราคิดว่ามันไม่ใช่สิ่งนั้นแน่นอนมันคืออะไรหนอลักษณะสีนี้สีเนื้อนี่ อ๋อแสดงว่า เรายังนึกไม่ถึงว่าอ๋อ ไข่ไก่มันมีสีเนื้อด้วยลืม นั่นแหละ เราเราคิดว่าจะมีเฉพาะไข่ไก่ที่มีสีขาวไข่นกที่มีสีขาว อ่ะ ถ้าใครได้เจอคลิปนี้แล้วจะมองลึกเข้าไปว่าเออนั่นแหละไอเรามองก็เออแสดงว่าเราคิดถูกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งนี้แน่นอนมันคืออะไรหนอคือเราอยากรู้นี่คือการดึงดูด ดึงดูดความสนใจให้เราได้คิดในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นแล้วความรู้รอบตัวเนี่ยมีทุกที่ ในเรื่องการดำเนินชีวิตของคนเราเพราะฉะนั้นแล้ว ไอ้อย่างที่เราพูดถึงเนี่ยณปัจจุบันนี้ ครูบาอาจารย์เขาสอนธรรมะวันนั้น น่าจะเป็นวันนี้นะใช่ไหม น่าจะเป็นวันนี้นะที่ มี ช่วงเที่ยงเวลาเที่ยง นะนั่นแหละ ท่านบอกว่านอกจากปัจจัยสี่แล้วมันมีปัจจัยที่ห้าในตัวขับเคลื่อนเนี่ย เจ้าอยากปฏิบัติธรรม เจ้าไปได้บ่เจ้าย่างไปในสิบสองกิโลยายเจ้าย่างไปไหวบ่ เจ้าว่าปัจจัยที่ห้าอีมันคืออีหยังบัดเนี่ยนะ มาเนี่ยมาแสดงธรรมเนี่ย มาด้วยใจ ไม่มีค่าจ้างไม่มีอะไรเลยนะ เอาคุณธรรมเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่ให้คุณโยมฟัง ท่านบอกอย่างนี้ อย่างที่ประเทศนอกเนี่ยเขาไปเนี่ยเขาจะต้องคิดเป็นชั่วโมงละนะในการแสดงธรรมในการเรื่องนี้ปฏิบัติธรรมนี่พ่อญาติโยมมานั่งอยู่ตรงนี้อาตมามาสอนคุณโยมโดยที่ไม่มีอะไรเนี่ยคุณโยมต้องฟังให้ดีๆว่าท่านพูดวันนั้นท่านพูดเดี๋ยวคุณโยมไปฟังกันแล้วกันในพรีเมียร์ของเรานะในเรื่องนี้แหละว่านะมันเป็นยังไงคือคนเรานั้นน่ะเขาเรียกว่าอะเอาคิดง่ายๆคือมันจะไปตามใจตัวเองมากเกินไปไม่ได้ไงคือลักษณะนั้นคือมันต้องมีขัดบ้างนะอย่าตามใจปากตัวเองอย่างนี้มันจะเป็นลักษณะนั้นในในความหมายในเรื่องนั้นนะท่านพูดถึงเรื่องเรื่องขันธ์เรื่องอ่า <coughs> ขันธ์ทั้งห้าแล้วก็เรื่องการที่จะดำเนินชีวิตให้ถูกต้องนั่นแหละนะในปัจจุบันแล้วก็ปัจจัยที่ห้าที่สำคัญเนี่ยในการขับเคลื่อนธรรมะเราต้องเดินไปได้มันเดินไปไม่ไหวหรอกได้ใส่สามขากันเบิดหางคนนั่งรถเข็นมากก็มีพอญาติโยมท่านยังอยากจะมาปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระเป็นร้อยครึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดสิบคนนี้แหละนะนั่นแหละแต่ตอนเช้านั่นน่ะเราไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเรามีภาระของเราต้องรับบาตรทุกเช้าที่ของเราเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะไปสวดมนต์กับท่านทุกวันทุกวันมันได้อยู่แต่เราจะต้องกลับมาที่นี่ภารกิจของเราก็มีนั่นแหละคุณโยมเพราะฉะนั้นแล้วต่างคนต่างเวลาไม่ตรงกันอันนี้ถ้าคุณโยมเข้าใจเนาะ